เน็ต เนี่ยมองตรงมันก็ถีบตรงอ่ะ
อืมดีขึ้นแต่ว่ามันมันพุ่งไป
พัด ตรงไหม
พยายามเปลี่ยนความเร็วข้ามของทำให้จังหวะ
ไข่ปะโค
เ
Yeah.
ฮาน่า
Yeah.
side kick ถีบ
ไม่ใช่ให้สลับเลย
หันข้างพับขาถีบ
โอ้ย
ชุน
อันนี้ก็วอร์มเลยของเราอะไรเมื่อกี้บอกว่าเรื่องการวิ่งใช่ไหมของ
เซต ถีบให้ตรง
ของมารีน่ะ
เน็ต
เออก็วิ่งเลย วอล์ก
พัด
ตบขา
ไข่ปะโค
ขา
round kick ฮาน่า
เป้าชัดหน่อยก็ดี
round kick เตะยังไง
แต่ยังไม่ชัดเลยมันมันไอ้แต่ตรงเป้าอ่ะจะได้คะแนน
ชุน เซต เตะให้ถึงหัวมองดิคุณหาเป้าหมายในการมองเนี่ยมองมันไว้ เซต
วาต้องเพิ่มความเร็ว
ใช่ไหมเท้าแบบนั้นใช่ round kick ไหม เน็ต
นี่แต่อันนี้ครูเขาไม่ชอบอยู่แล้วเป็นคือมันอยากเห็นอันนี้
พัด ไข่ปะโค
ยังมองเห็น
ฮาน่า
ก็เราไปวิ่ง
เตะให้มันเข้าตรงกลางสิเธอไม่มองอ่ะเธอมองหน้าครูตีมันก็ตีมาที่หน้าคุณเนี่ย
เออรอบครบรอบหนึ่งแล้วหยุดนะเดี๋ยว
เน็ต เออ
ไปต่อ
มองไปให้มันตรงๆพัด
อันเนี้ยมันมันได้นะแต่ว่ามันอยากพยายามเน้นการ
ขึ้นมา ชึด เข้าใจยัง
ขามากขึ้น
เตะมองเป้าหมายไม่รู้จะมองอะไรก็มองตรงๆเนี่ย
บอกว่ากระโปรงเป็นกระเทย
ตรงๆเนี่ย ไม่ต้องมองไปทางอื่น
คุยคุยกันไม่สนใจ
มันก็จะตรงเข้าใจไหม รอบหน้าถ้าเตะยังต้องดู
Yeah.
เอางี้เอาเอ่อ stick block ท่าชกท่าเตะ
Yeah. Yeah.
หนีบขา
สามอย่างเลย
หนีบขาอย่าใจร้อนจะลงแล้วค่อย
เข้าใจไหมคะ side kick ถีบให้ตรง round kick เตะให้ตรงไปข้างหน้า
ถีบหนีบจะลงแล้วค่ อยถีบ อ่าไฟยิ่งเล่นคนละสองรอบแล้วเปลี่ยน
ไปซ้อมมา ด้านนู้น
โอ้ย ระวังเตะหน้ากองเข้าใจไหม
ชึด ชุนบี พาจากกิชุนบี
Yeah.
ฮุกคิกฉีจ้า
Yeah.
มันลอยงอขาลอยมาชนนะ
แล้ว
นี่แล้วถีบดิจะลงแล้วถีบ
อย่าก้มหน้าดิมองเป็นไหมอ่ะ
เฮ้ย เตะมั่วแล้ว
มองดิคะ
อะไรอ่ะ
โคล่า
ที่มันสอบเตะมาอย่างนี้นี่ตกเลยตกสนิทเลย
ฮาน่า เอ้ยจ้า
ไปโดดตบเยอะๆโดดตบสั้นๆอ่ะวิ่งหนึ่งสองสามสี่โดดตบ
เออมองตรงไปข้างหน้า นั่นแหละ
ไอ้ทางนี้ถอยลงหลังมาหน่อยดิหลังเส้นโอ้โห
โคล่า กุมาร ชึบระวังเรื่องมองอะค่ะมาโคชอบมองพื้น
ได้อยู่แต่มันยังเบา
พอมองพื้นมันก็เซออกข้างเยอะเลยเพราะเราไม่เห็นข้างหน้าใช่ไหมว่าเราเออทำลายตรงไหนจะวางเท้าตรงไหน
อยากให้กระแทกเข้าแรงๆจะดีมาก กระชากได้
มันไม่เห็น เพราะฉะนั้นโฟกัสเรื่องการมองหน่อยเข้าใจไหมคะ
โดดวิ่งเร็วโดดสูงวิ่งให้เร็วจี้เข้ามา
คุณหลงซ้ายขอยืนได้ไหมคะ
อะไรนะ
ขอยืน
ขอยุน ยุนอ่าโอ้ย
ทำโดน
มีน
คนน้อง
ไม่ใช่เมื่อกี้ เมื่อกี้บอกเป็นกระเทยมีปฏิเสธเห็นชัดเลยนะ
ไม่ต้องซ้อมกันก่อนเนาะเอาเลยนะ จะได้มีเวลาไปแก้ไขวิกเราอ่ะ
นี่ แต่ระวังอย่างนี้นิดนึงอันนี้ดีแล้วที่มาตรงแต่ระวังจ่ายขาไปหน้านิดนึงหลังนิดนึงเนี่ย
ชึด ชุนบี two step ท่าที่หกถึงสิบสายแดงลุกก่อนชิจ้า
จ้า
เตะปัดให้โดนนะโฟ
มันวิ่งอุ้ยอ้ายไปอ่ะมันวิ่งช้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลอยตัวดีจริงแต่ว่าแรงส่งมันนิดนึงแรง
สบายลูกน้องตัวเล็กสบายเลย วางหลบแล้วน้องเหยียบที่แผ่น
นักเรียนไม่พร้อมอย่าออก
ช้าอย่าช้า
แล้วเวลาจะออกเคียด
จังหวะดึง block in อย่าช้า
ดังๆเรียกพลังในตัวสติสมาธิ ก่อนหยุดก่อนออกอาทิตย์เลยวิ่งเร็วโดดสูงพับเพียบ
นะที่เขาเร็วอ่ะ
จะลงแล้วถีบท่องคำพวกนี้วิ่งเร็วโดดสูงพับเพียบจะลงแล้วก็ถีบทำให้ได้ตามที่พูด
front slide อ่ะให้มันเร็วไว้ ทำ block in ให้ดีกว่านั้นนี้มุดจังเลย block in เราฮะ
พับเพียบอีกมันยันเป้ามันจะดูเป็นยัน อย่าเตะเริ่มเตะละ อันแรกๆอะดีแล้วตอนนี้เริ่มเละแล้วเที่ยวแรกเลยอะสองเที่ยวแรกอะ พอลงมาเที่ยวที่สองนี่เริ่มเละเที่ยวที่สามมาเนี่ยกลับมาได้แต่อีกท่าหนึ่งละเตะสะบัดเท้าไม่ได้
ไซส์ต่ำไปนะพี่ยุ่นนะน้องมันตัวเล็กแต่ก็ไม่ได้ต่ำขนาดนั้นเด้อ
ข้าง อย่า
มันมีการอยู่แล้วกัปตันหาดิ รอพี่ไปเขาจะลงก็ขี่ออกไป รอก็อย่างเงี้ย
อ่ะ
ชึด
ถือ มีนถือเป้าให้หน่อยโอ้
พี่เนท ขอบคุณมากพี่ยุน
ไฟไซ
โอ้
มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ว่าเขาหยิบขายังไงยืนไฟไซหน่อย
เอ่อ ระวังเรื่อง front slide อ่ะเนาะพยายามอย่าอย่ายืดอย่าช้า
ต่อเลยปาไฟไซ
เพราะบางทีบางจังหวะเขาหันหลังก็ไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราเร็วไว้ก่อนแล้วมือเวลา
ต่อเลย
block in อ่ะโอดึงมือ เอ๊ะทางนี้ให้มันเป็นแบบนี้ อย่าอย่างนี้
เห็นป่ะ
ดึงเออตีตรงๆนะมือนี้มันอยู่ตรงนี้หนูก็ตีมาตรงๆ
อ่ะอีกรอบหนึ่ง
แค่นี้ไม่ต้องไปอย่างนี้เข้าใจ
นี่ก็ไม่ได้ warm เลยนะ ถ้าเขา warm อ่ะไม่พลาด
เวลาที่เหลือพี่อยากให้โอไปปรับ เราพลิกเข้ามา
ปั๊บ แต่พอรอบสองจับโฟกัสได้แล้ว
ฝั่งนู้นเลยโป๊ฝั่งนู้น
ไม่วอร์มก็ทำได้
อ่าสองสาว
เนี่ยเห็นไหม เท้าเลยแล้วก็พับมือ
ชึด ไม่ต้องยิ้ม
เอากดขาก่อน
ใช้เวลายิ้มไหม
นะ พับลงไป
พี่เอ๊ะ
พอพอพอ
ชุนบี
ไม่ได้ค่าตัวพอ
กำหมัดให้แน่นๆ full step ท่าที่หนึ่งถึงห้าซ้ายมือลุกก่อนจิจ้า เก็บดัง
ไม่พร้อมอย่าออกมาแต่อย่าเล็งนาน เออดีขึ้นแต่ระวังไปหลังนะระวังข้างซ้ายเราแรงหลังขวามือเราจะไปหลังนิดๆแต่ว่าไม่เป็นไรจับได้ เอาสูงขึ้นก็ได้นะโมถ้าเราโดดได้สูงเราไม่ได้เตะกะเตะที่มืออย่าไปเตะที่เป้า อันนี้ไม่ดีอันนี้มันเหมือนมันล้มยังไงไม่รู้นะมันมันจังหวะลอยแล้วเตะมัน มันต้องเตะปึ้งแล้วก็ลอย ดีๆดิวิ่งเร็ว นี่มาเป็นกระโปรงเลยมาอีกแล้ว เหมือนเลยที่คิด เมื่อวานน่ะเมื่อวันอังคารน่ะ ได้กลับบ้านเร็วตั้งสิบห้านาทีพวกเราอ่ะโดยเฉพาะมีเมื่อวานอังคารเขา กลับบ้านเร็วมากเลยนะเพราะครูบอกว่าถ้าเตะได้ครูให้กลับเลยโอ้มีนี่เตะอย่างเทพมาอย่างนี้เลยวันนี้มาอย่างนี้แล้ว แล้วครูก็บอกไว้แม่วาฟังไว้บอก มีเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยจะได้อยู่วันหนึ่งพอวันรุ่งขึ้นมาเนี่ย
ชึด
ไป
เพีย
ต่อ
ถอยมา
ซ้อมพับเพียบเยอะๆมีน
สองคน ที่ไม่ดีเหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะ
พับเพียบแล้วเก่งขาเก่ง
คือการบล็อกกับการทำลาย
แล้วก็กระโดดโดดอยู่ที่มี
เข้าใจไหม บล็อกส่วนใหญ่ไม่โดน โดยเฉพาะบล็อกเตะจะไม่ค่อยโดน ไม่ว่าจะเป็นเตะ
นั่งดิ
front หรือเตะ side นั่งดิยืนทำไมอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเตะ front หรือเตะ
เฮ้ย
side คนที่เป็นฝ่ายบล็อกบล็อกไม่โดนเลย
ถ้าไม่พร้อมจะวิ่งมาไม่ดีดีกว่า
ใช่ไหมทั้งคู่เลยบล็อกไม่โดนทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ
แต่ที่คุณเตะมานี้เขา
ต้องไปแก้ตรงนี้ ทุกครั้งที่หนูบล็อกไม่โดน
มันแสดงให้เห็นเลยว่า
หนูก็จะโดนหักคะแนน
เข้าใจไหม
เข้าใจไหมแต่ไม่รวมกับว่าบางจังหวะคนที่เป็นฝ่ายรุกเตะต่ำทำให้เราบล็อกไม่ได้อย่างเงี้ย
ไม่มั่นใจอย่าออกมาวิ่งมาแล้ว เตะเตะตั้ง เข้าใจไหมเขาไม่สงสารมันไม่มีการสงสารกัน
อันนั้นคนที่เป็นฝ่ายรุกจะโดนหักคะแนน เข้าใจที่ครูพูดไหมสมมุติเตะ front เราปัดใช่ไหมเขาบังคับบอกว่าให้เตะที่อ่ะเขาให้เตะที่เข็มขัดอย่างเงี้ยคนบล็อกคนลุกคนลุกเขาเตะที่เข็มขัดแล้วแต่เราบล็อกไม่โดน
คุณต้องทำให้ได้เท่านั้นเอง
อันนี้คนบล็อกโดนหัก แต่ ถ้าคนรุกเขาเตะต่ำกว่าเข็มขัดแล้วคนบล็อกบล็อกไม่โดน
พับขาเยอะๆกระโดดหันข้าง
อันเนี้ คนลุกโดนผลักเพราะคนลุกเตะถึงตำแหน่งไหม
เออกระโดดหันข้างสับขาถีบออกจะลงแล้วถีบไป
ไม่ถึง
ได้แล้วได้
เข้าใจไหมเอออันนี้เราเริ่มหัดเข้าคู่แล้วก็เก็บรายละเอียดตรงนี้ให้ครูหน่อย
ไอเนี่ยกลัวเวลามันกระโดดไปแล้วหล่น วันสอบอ่ะมารีนจะไม่มีใครมาบอกด้วยนะว่า
บล็อกให้โดนทำลายให้ตรงตำแหน่ง
เราผิดอะไรแล้วให้แก้ยังไงเข้าใจไหมครับ
เข้าใจไหมคะ ซ้อมเพิ่มอีกนิดนึงไปซ้อมมาอีกสองรอบ
ทำเอาเองเลย
เคลียร์เรื่องตำแหน่งบล็อกกับตำแหน่งทำลายให้ดีนะ ให้แม่นๆกันหน่อย การที่จะเป็นเยอะใช่สามกับสี่อ่ะจะเตะเข้ามาเนี่ย
ตีถูก แล้วต่ำสูง
ตลอดเลย เตะ
ไม่ไม่แรง
ต่ำสูงไม่เยอะหรอกแต่ว่ามัน
ถ้ามันเตะแล้วมันลึกอ่ะถอยยาวๆหน่อยสิ แล้วรอให้เขาชกมาจบก่อนแล้วค่อยเตะก็ยังได้เลย เข้าใจนะ ไปเราไปแก้ไขมา ไม่ให้ไป อีกแล้ว ปวดฉี่บ่อยแล้วเพื่อนก็ต้องรออ่ะ
เริ่มเบา
นับหนึ่งถึงยี่สิบ
เท้าเริ่มเบา ปล่อยเท้าก็ไม่ค่อยพร้อมนะแต่เดินข้างไม่โดนเป้ามันก็เลยไม่
ไม่มาโดน ไปซ้อมเผื่อรอไว้ก่อน เอ๊ะ
ครับ
ไปซ้อมฝั่งนู้น
ไม่มอง
เชิญ ชุนบี
เออ
ปาจิกิชุนบี ฮุกคิกฉีจ้า
แรงอยู่
นิดนึงขึ้นหน่อยนึงแต่ท่าแหละ
ข้างเนี้ยถ้าครูอยากให้โปรเพิ่มเรื่องมองดีแล้วนะ
ได้อยู่
แต่ถ้าอยากให้เพิ่มอยากให้เพิ่มเรื่องการเตะออกข้าง จังหวะหนึ่งสองอ่ะให้มันออกข้างมากกว่านี้อีกนิดนึง
กระโดด
เข้าใจปะ
ขึ้นแล้วพลิกตัวกลางอากาศหันข้างเยอะ
โทล่ะ ฉีจ้า
ๆหันข้างเยอะอีกหน่อยเพราะตอนนี้เราหันข้างไม่เยอะเท้ามันเลยอยู่อย่างเงี้ยมันเลยถีบได้แค่นี้ถ้าหันข้างเยอะหน่อยเห็นไหมหันข้างเข้าหาเป้าเนี่ย
โทล่ะ คุมาน
เยอะขึ้นเข่าเราออกมาด้านนี้เยอะๆ
ขากลับดีมากเลยอ่ะขากลับรับได้เลยความเร็วความสูงความแรงรับได้เลยเท้าถูกต้องนะคะแต่ขามาไม่ค่อยดีเท้ายังตั้งอยู่
ถีบมันก็จะดูเป็น เยอะขึ้น หันข้างเยอะๆกระโดดหันข้างนะ
ยังเป็นการอุ้มเท้ายังไม่เป็นการเหยียดหลังเท้า
เอวเอวพับขาเอวเอว
เออ
แล้วก็เตะแคบไปนิดนึง
อันนี้ยังได้อยู่นะเนี่ย
เข้าใจคำว่าเตะแคบไหม อย่างเป้าหมายมันอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเราเตะคลิกเราต้องเตะมาด้านข้างหัวเขาแบบนี้ใช่ไหมเตะมาด้านข้าง
ยัง
แล้วตบอย่างนี้ใช่ป่ะอันนี้โปไปขึ้นอย่างนี้
หันข้างพับขานิดนึง นิดนึง
เห็นว่ามันก็ได้แค่เกี่ยว
หันข้าง
เขี่ยเขี่ยแบบเนี้ย แล้วตบเพราะฉะนั้นมันต้องออกข้าง
หันข้างเยอะๆเอออย่างนี้ถูกต้อง
แล้วตบเข้า แต่ขากลับแบบนั้นดี ปรับขามาให้ครูนิดนึง เข้าใจไหมเตะออกข้างให้มันเยอะกว่านี้อีกหน่อยนึงอ่ะ
ต่อไปคุณจะให้สามนะเป็นสามครั้งนะ
แล้วก็ตบ เนาะ ไปแก้มา
เมื่อกี้เตะเร็วดีวนสองรอบสองรอบ
ทำที่เส้นไหนคะ
สองรอบนะสองรอบ
เทตั้งหลายรอบแล้ว ชุด
มันเบา
ชุนบี
ถูกต้องเลยนะท่าสวยแล้วขึ้นมาที่
อาเลมากิ
พับเพียบขึ้นดีมากเลย
ฮานา
พร้อมแหละแต่มันเร็วมันเบา
ทุน
มันเป็นเบา
ไม่ได้มอง
ไม่ไม่
เซต
ไม่ได้มอง
รู้ว่ามันใกล้มันไกลเกินไป
มันลอยตัว แต่ว่ามัน
เน็ต
มันเพราะว่าเราสอนอะไรสอนอะไรเราสอนใช่ไหมแต่มันต้องมองข้าง
ฮับ
ลองโฟกัส
ยับ
ไซส์ดู จะแรง
ย่อสองขา
วิ่งให้เร็วโดดให้สูงแรง
ชึบ ไปหลังไป ชึบ
ๆวิ่งเมื่อไหร่เริ่มปุ้งเลยทีนะ มันดีดีหมดละท่าสวย
ชุนบี
เป็นเพราะเขาโบแช่เหรอวะ
ฮาน่า แกมา
โอ้
อ้วนอ้วนอ้วน
โอ้ย
เห็นพอดีเลยลอยไม่ขึ้นเมื่อกี้
เหลือเหลือแค่พับเพียบที่พับหน่อยมันแบบมันเหมือนมันโดดขึ้นไปยังไม่ไปพับเพียบมันเตะเลย เข้าใจป่ะแต่แต่ขามันเริ่มขึ้นไปถึงแล้วมันไม่เป็นโค้ง แต่มันอย่างเงี้ย แทนที่มันจะกระโดดมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเตะ มันของของวิ่งสมัยก่อนเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ขึ้นมา ไม่อย่างนี้ มันไม่มีมาพับเพียบ
อ้าวตายแล้ว
ขึ้นไปนะ นั้นนิดเดียว
ตายแล้ว
ไม่เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี่เห็นเห็นเห็นพ่อเอ๊ะยืนอยู่คนเดียวยืนทำอะไร แล้วก็ชะโงกไปอ๋อ
อันนี้ ด้วย เอาแบบเดิมดีกว่าคือโฟกัสอะไรทำไงเนี่ยทำให้ดูดีนะเดี๋ยวดู
แม่บอกว่ากลับไปทำไมไม่ฝึก
แม่ตลาดแล้ว
ปล่อยขาพร้อมกัน จังหวะปล่อยขา โบต้องปล่อย
อันนี้ก็ลุกสิ
เออ ได้เข้า
ห้าสอง ไม่เตะไปเลย
เตะไปเลยเพื่อนบอกได้
สามรอบนะ
ไม่ต้องยั้ง
ไม่ต้องเร่งตัวเองพร้อมแล้ว
รอให้เขาเตะมาก่อน
เพิ่ม ขาก็โดดแล้ว ไม่ต้องรีบเตะ
บาสกิชุนบี
ขึ้นแต่ว่า
คิ
มันเตะ
จ้า
นะมันกด พยายามเข้าใจว่าเตะพยายามยกขาสูง
เปลี่ยนปลายเท้าเพิ่มอีกนิดนึง
ปล่อยขา ถีบเยอะๆจะลงแล้วค่อยปล่อยขาออกไป
โบไปทำอย่างนี้
โอ้
โบไปทำอย่างเงี้ย อ่านี่ให้เราแบบนี้ เข้าใจป่ะ แก้มานะ อย่างนี้ไม่เอา ไม่เอา ถ้าเรากดตรงนี้ได้เราคิกมันก็ใช้อย่างเดียวกัน เข้าใจป่ะแต่เราคิกมันใช้ตรงนี้เตะ คิกมันใช้ตรงนี้เพราะฉะนั้นเท้าต้องเป็นแบบนี้โอเค
ยกหนึ่งสามครั้งครูบอกครูบอกครูสงบอกผ่านนับ
โอ้ยไม่ได้เรื่องเลยเขายังไม่บล็อกเลยเจ๊เจ๊รีบเตะจัง
เข้าใจ
ไอ้คนบล็อกก็บล็อกช้าเหลือเกิน
ไม่ผ่านมันดันไม่โดนคือ two way เนาะอย่างที่บอก two way double front kick เนี่ยมันสไตล์ให้คู่ต่อสู้สองคน เพราะฉะนั้นคุณโดนคนหนึ่งคุณไม่โดนไม่ได้คุณต้องเอาลงสองคน double front ต้องลงสองเป้าให้ได้เข้าใจนะ ทั้งที่มันไม่น่าจะ ไม่น่าคือพูดตรงๆเลยท่ามันถูกต้องจริงแต่ว่า นัยยะสำคัญคือการเตะเราสังเกตไหมไฟใช้ไหลเป้าเดียวเห็นไหมมันจะนี้การคลิกเป้าเดียวแต่เป็นการพลิกตัวกลางอากาศเพิ่มแรงกระแทกเข้าไป ในขณะเดียวกัน double front kick เตะตรง คู่ต่อสู้หันหน้าเปิด ในกรณีคู่ต่อสู้ทั้งหมดคุยกันปรึกษากันเตรียมจะเข้าทำร้ายเรา อย่างตีนกับวางเนี่ยหันหน้าหากันแล้ววิ่งไป ปัง แทรกขา แล้วกระโดดศอกแล้วเตะลง ไม่พร้อมนะสำหรับคนไม่พร้อมอย่างวานี่โอกาสผ่านเนี่ยสูงกว่าไม่ตรงเป้าข้างใดข้างหนึ่ง
ไม่บางทีมันไม่ บางทีมันไม่โดนอะไรจับ แต่มัน
อืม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  ผ่าน วานี่แล้วชอบแบบประเภทแบบ ต้องมีเดิมพัน ถ้าแบบเตะเรื่อยเปื่อยไม่เก็บว่าผ่านไม่ผ่านเนี่ยนายทำไม่ดี
อร่อยเลยกินเลยอร่อย
ดีผ่านแต่ว่ามันมันมันเตะ
เสา
ตั้งแต่
มัน
ได้จังหวะ
มันยันที่นอนเลย
ปรับไซส์หน่อย
อาบน้ำก็ไม่ออก
วิ่งให้เร็ว มันได้นะแต่อันนี้มันไม่แม่นเป้าก็ถือว่าผ่านแหละแต่ว่าผ่านแบบเปอร์เซ็นต์ผ่านแบบเปอร์เซ็นต์สูง เพราะว่าเรื่องมันต้องใช้ไซส์ ความสูง
สองคนให้เวลาอีกสามนาทีนะ ของสาวอ่ะอีกสามนาทีเท่านั้น
ใช่มันตึง
ใช่นะ
เออ
ผ่าน
ตาเย็นๆ
เหลือสองแล้วตอนนี้
อืม
ชิด
หลัง
ชุนบี
เหมือนจุดหลบ
กาจะกิชุบี
หยุดซ้าย บอกแล้วไงต้องโยนสองเป้า
ลูกคิกฉีจ้า
ซ้ายสูง
ระวังเรื่องการงอตัวงอตัว
โอ้ ทีนี้ก็หันข้างนิดนึง
อืมนั่นแหละถ้าเราไม่งอตัวมันจะลงง่าย
หันข้างเวลาที่เราเตะมันต้องหัน
โทล่า ฉีจ้า
ไม่ใช่หันแบบตรง ใช่ป่ะมันต้องบิดหันข้างนิดนึง
ที่มีเด็กไม่เที่ยวอยู่ตอนที่พี่ไปอยู่
โทล่า
แข็ง
ประมาณ
ตั้งแต่ที่แข็งเรามันบอก
โอเค
ยัน
ได้อยู่นะแต่แรงแรงวิ่งมันส่งออกมาวิ่งมาข้างหน้า
ของอาโปอ่ะเอาให้ผ่านหมดนะ ทีนี้เวลาที่เหลือโปไปซ้อม pattern
การเตะคู่ต่อสู้
แก้ไขปลายเท้า
นักเรียน
back stand จังหวะแขนให้ดีนะคะ
การเตะคู่ต่อสู้ที่เป็นลักษณะของฟุตบอลหญิง
แล้วก็ back stand จังหวะเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง
นี้
ให้ดีกว่าเดิม
เรียน
ไม่ใช่มันนี่
แล้วต้องไม่เซ
เตะแล้วต้องพุ่งไป
ไม่น่าได้
เอา pattern ลุกรับ
ข้างหน้า มันถึงจะโดน
เป่ากลาง
ทะลุเป้า
ไม่น่า
ลุกรับด้วย
เที่ยเช้าเช้าก็
เตะ
แล้วก็ท่าเตะด้วยสามอย่างเลยนะ
เพราะว่าเราถ้าเตะโดนนี่มันวิ่งจอเลยใช่ไหม
ปัก
มันไม่ได้เตะแล้วหยุดอย่างเมื่อกี้เนี่ยมันเตะได้นะเราจ้องเลยนะผ่านนะแต่มันเตะเงี้ยปุ้งแล้ว
วัด ผมว่า พอไม่ตรง
ตอนนี้ถ้าวันสอบเขาเรียกลงสนามเสร็จปุ๊บเธอเดินลงสนามเธอจะหันมองหน้ายิ้มให้
มันก็ตก มันจบแล้ว ตกอยู่ตรงนั้นถ้าเกิดมันไม่โดนหรือเขา
เออนี่
ครูวะ
เจ็บไม่พอเขาลุกขึ้นมาเตะขาเรา
นั่นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ครูจะได้กากบาทชื่อไว้ก่อนเลยตก
หัวทิ่มเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องให้มันแรง
หลายหลายวันเข้าก็ มัน
เอาไหม
แรงส่งวิ่งเรื่อยๆ
เข้ามานี่ยิ้มดิยิ้มไรเรา
ที่เคลียร์
เชิด มาต่อสู้เธอหันมายิ้มดิ
เคลียร์
เงี้ย
ครบสามแล้วบอกนะรายงานยอด
เตียก็จับเตียงหัวลุงหลวงพ่อ
ขยับไปด้านนี้หน่อยลูก
จนถึงเข่า
โซนพี่เขาขยับตามไป
ถึง
ขยับไม่ใช่
หลัง
อีหนู
เรื่องแมว
เป้าไซส์
ที่มันไม่
อ่าเป้า
ชิมี
ผ่านนะผ่านแต่มันไม่มันไป
ว่าแมว
ทูสเต็ปท่าที่หนึ่งจุด
หน้าหลัง
ก็เลย
ห้า
ไซส์
ขวามือลุกก่อน
ไซส์รู้สึกจะไปหน้าแล้ว
จีจ้า
บอลหลังเข้าหลัง
ขวามือ
ขึ้นขึ้นไม่เท่ากัน ขึ้นขึ้นไม่แนบอย่างเงี้ยขึ้นมาตรงเนี้ยมันก็เลย
ไม่ต้องสอบ เพื่อที่จะเอากับเขา เครียด หมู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 ออก
โดนเบาแต่โดน ก็ให้ผ่านได้อยู่มันก็ถือว่าได้ผ่านครับว้าผ่าน แรกนี่นั่งเครียด
ต้องเสียง ใช่
ผ่าน นี่นะ
ดีดี
เตะขา
แรง ไปแล้ว
สู้ๆนะ ผ่านแต่มันผ่านก็บอกแล้วว่าถ้าไม่โดนคือไม่ผ่านแต่อันนี้มันโดนแต่มัน ผ่าน จะแก้ไปนะ โอเค ได้ได้ ก็จะมีเล็กๆน้อยๆปรับเอามันผ่านไงก็ดูแล้วถ้ามันไอ้ที่มันที่ได้สองเพราะมันมีไม่โดนเป้าใช่ไหม ถูกไหมไอ้คนที่ได้สามมันโดนเป้าแต่มันมีโดนลูกๆก็มี แต่ว่ามันไม่ได้ยิงยังโดนก็ถือว่ายังทำลายคู่ต่อสู้ได้ในระดับหนึ่ง
อยู่ในนี้มันได้
เก็บขาที่โดนตบดี แล้วก้มลงไป
พอกันเลย
ไว้
ชื่อ พี่เงี้ย
อย่าอย่ากดตัวงอมือยืดตัว
พอกันเลย
ยืดตัว
ท่าที่ห้าใช่ไหมอันนี้เทียบช้า อันนี้ก็เกือบจะไม่เทียบเทียบไม่ตรงเหมือนกัน
พยายามเป้า
ใช่เปล่าจะตื่นเต้นครูถึงบอกว่าเวลาซ้อมอ่ะให้เราซ้อมทั้งลุกก่อนและรับก่อนใช่ไหมคะเพราะวันสอบอ่ะ เราไม่รู้เลยว่าคนที่สั่งอ่ะ เขาจะสั่งให้ฝ่ายไหนลุกก่อน เข้าใจฉะนั้นเวลาเขาสั่งเนี่ยเราหันหน้าหากันแบบเนี้ยให้สังเกตที่มือตอนเขาสั่งว่าเขายกด้านไหนแต่ไม่ต้องหันไปมองนะ
สามคน
อย่างเงี้ย
วอร์มเชิงนิ่งไป
เราหันหน้าหากันเนี้ย ไม่ต้องหันมองนะ
จะจับจังหวะเนี้ยเราเคยสอบอุ้ยอุ้ย
กัดเห็นไหมเออมองตรงไว้มองกันไว้ยกมืออย่างนี้เห็นไหม เห็นไหมกัด อ่า
วอร์ม
ให้ใช้หางตามองมันจะเห็นอยู่แล้วว่าเขายกให้ข้างไหนทำก่อน ต้องมีสมาธิมองคู่ต่อสู้แล้วมันจะเห็นอยู่แล้วว่าเขาบอกให้ข้างไหนทำ
นั่นแหละ
เข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นต้องซ้อมทั้งลุกก่อนและรับก่อนให้แม่น แต่ถามว่าผ่านไหมอ่ะรับได้อยู่นะคู่เนี้ย
โอ้
เข้าใจแต่เมื่อกี้ทุกทีอ่ะเวลาครูสั่งอ่ะครูจะบอกให้กัดลุกก่อนตลอดเลยใช่ไหมเมื่อกี้ครูลองเปลี่ยนให้มารีรับลุกก่อนว่าอันนี้ก็ไม่มั่นใจอันนี้ก็ไม่มั่นใจแสดงว่าเราซ้อมอยู่ทางเดียวอันนี้ก็ซ้อมลุกอย่างเดียวอันนี้ก็ซ้อมรับอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเวลาซ้อมให้ซ้อมลุกก่อนและรับก่อน เข้าใจไหมคะให้มันคล่องทั้งสองอย่าง
คือมัน
เนาะ
ถ้าสามครั้ง
อีกสิบนาที เอา back kick เข้ามา เชิญซ้อมมา
ถ้าคุณเกิดสามสี่ครั้งแล้วมีบางจังหวะ ไม่พับขาเลยอย่างเงี้ย เขาก็ให้จบ มันจะคะแนนคะแนนที่คะแนนคุณเดียว อ่าเรียนสายแดง เห็นเห็นเห็นกับตัน เนี่ย ฝึกเอาไว้ เวลาเดี๋ยวคราวหน้าสายดำแล้วเราต้องมานั่งดูคะแนน อย่างเราก็รู้เราอยากให้เด็กมันขาด วิ่งมามันโดดเฮ้ยหนีบขาน้อยปุ้งครั้งที่หนึ่งกรรมการเขาอีก หนีบขานิดเดียวปุ้งครั้งที่สอง เอาใหม่ปกติการให้คะแนนพวกนี้คือเขาจะให้หาคะแนนที่ดีที่สุดในแต่ละครั้ง แต่สำหรับกัปตันเนี่ยถ้าเกิดเป็นมันไม่มีคะแนนที่ดีที่สุด แล้วพอครั้งที่สามโดดไปปั๊บไม่ได้หนีบขาเลยกลางปุ้งเขาลูกคนออก อันนี้มีสิทธิ์ตก แต่ถ้าสามครั้งสี่ครั้งแล้วคุณหนีบขาน้อยแล้วคุณทำแบบแรกๆเริ่มต้นที่จังหวะกรรมการจะต้องมองเปิด ก็เอาแค่นี้ก็ได้เอาให้แต่คุณอย่าเพี้ยนถ้าเพี้ยนแม้แต่ครั้งเดียวนั่นเองคุณมีโอกาส แต่ถ้าสอบสายดำคุณต้องแก้ไขแล้วคุณตกไม่ได้ เข้าใจนะครับ ครบยัง อ่าเหลืออีกครั้งมา อ่า turning จับเป้าเลย turning คนละสองครั้ง turning back ไอ้กลุ่มเนี่ยมาดู อันนี้เป็นแดงหนึ่ง สอบแดงหนึ่งขึ้นแดงแดงสองต้องใช้ท่านี้
โอ้
เบี้ยว
เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว หนีบขา
หน้ากูเลย เฮ้ยตรงมาหน้ากูเลย เบี้ยว ขา ขาเป้าเนี่ยมีโอกาสขาด ขา ให้เป็นเป้าแล้วลงลงอย่าให้เลยแบบนี้ลงมาพยายามเซฟปลายเท้าแล้วขา
นนท์จะไปหาครูทรายบ้างเปล่าวะ ชอบอยู่ตรงเนี้ยหมดเวลาแล้วอ่ะ นนท์ยืนค้างอยู่ตรงนั้นนะยี่สิบนาทีแล้วไม่ใช่ตรงนั้นนะท่านั้นอะ ยี่สิบนาทีแล้วอะ
ผ่าน
วางไม่เก่งจังอะ
ผ่านผ่าน
ยังไม่ได้วอร์ม อะไรมาว่าลูกสาวฉันนะ อ๋อจับผิดเลย
หนีบไว้หนีบ
เอ้ย
ผ่าน คือมันมีอย่างนี้ ส่วนใหญ่พอเราโดดแล้วมันเป็นอย่างนี้กัน เปิดเข่าถ้าลูกหนีบได้มันจะตรง
เขาพร้อมเลย แบ็คคิกพร้อมได้
บีบเข่า
จุดนู้นคนหนึ่ง จุดนู้นคนหนึ่ง เอาเอาเอาไปปล่อยยิงฉุบกันก่อนไหมล่ะ
โอ
แม่
้
ชึด
ไม่ธรรมดา
ชุนบี
ลูกลูกสายสี่ทิศไม่ธรรมดา
ฟาสกิชุนบี back kick คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่หนึ่งฉีจ้า
เฮ้ยพระรามสอง คนนี้อะไรคู่เลยเป้าตลอด
แบ็คกิ้งไง
อันนี้ อันนี้เบี้ยวแต่ว่าเราโดดมาแล้ว
คนที่สองฉีจ้า
โดดขาช้า
ตัว
โดนเป้าแต่ว่ามันยังไม่ได้ฉีกแล้วพอโดนปุ๊บเราฉีกเลย มันก็
หันให้เต็มไม่ต้องรีบ
ไม่ถูก แล้วมันไม่ได้
หันกลับมาให้เต็มก่อนแล้วค่อยหันกลับด้านนู้น
เหมือนรอยโดนเป้าไม่รู้
มีแต่หน้าไม่โน้มตัว
ตอนนี้ ถีบแบ็คขวาต่ำนะแก้ไขเลยวิธีการแก้แก้ยังไง
นี้ โอ้ ต่ำ
หนึ่งถีบเท้าให้สูงขึ้น
ทำไมเปลี่ยนมันไม่ได้แบบ
สองโลตัวมองสูงแล้วส่งเท้าขึ้นข้างบนเข้าใจนะคะ
ยาว
ส่วนเราถีบซ้ายเบี้ยววิธีแก้ทำยังไง ถีบขาให้ใกล้ๆไว้อย่ากางเข่าอย่าบิดเข่าเข่าให้ตรงดันตรงๆโคล่า
เดี๋ยวนะ
คนที่หนึ่งฉีดจ้า
ตกตกที่ไหน
ผ่านครับ
เฮ้ยถีบผิดแล้ว
เฮ้ยเกินกันใหญ่เลยคนละเท่าไหร่ สองเห็นโด่งจะโคมโคมไปพอ ไปซ้ายเข้ามา
แหมเขาบอกผ่านหน่อยละมันกันใหญ่เลยนะ
ไม่ยอม
คนที่สองฉีดจ้า
เนี่ย